อย่า
ตาพี่น้องจ๋าวันนี้พาท่านมาเที่ยวบ้านห้วยแก้วอำเภอเทินบ้านน้องบ้านอะไรอย่างบ้านห้วยแก้วเนาะ
เออ บ้านบ้านห้วยแก้ว
อ่าจังหวัดลำปางนี่นี่สาธิตวิธีการทำอะไรอย่างเนาะอันใบตองตึงครับพี่น้องจ๋าหลังคาผมจะไปใส่ที่ร้านเนี่ยนะเนี่ยขนเต็มรถนี่
อ่านี่เหรออี
ขอกล้วยเปิ้ลมาได้ต้นนะกล้วยส้มกล้วยส้มอ่า
นี่ไอ้ยาไอ้
นี่ อ่าวิธีทำครับพี่น้องจ๋าเปิ้ลสาธิตครับนี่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 
นี่
เนาะจริงๆต้องชุบน้ำก่อนนะเอ็นะเปิ้ลว่าอ๋อ
อี อ่านี่ยังไม่ได้จุบน้ำนะแต่ใส่ที่พอก่อน
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่วีดีโอเดินปะเนี่ยเดินเดินเดินโอเคไล่ต่อเลย
นี่
อ๋อพับจะอี้
นี่ เอาเท้าเหยียบไว้
อ๋อ
นี่อันนี้มันมา
ถ้ามาซื้อจูตี้นี่แปดบาทนะครับแต่ถ้าไปซื้อที่อื่นนี่ใบละสิบสองสิบสิบแปดก่อนนะแป้งนะอ่านี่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 
นี่
นี่นี่นี่โอ้ตัว
อืม
อ๋อ
สาธิตเป็นพอนี่ท้อง
นี่ โดอ๋อ
นิ้วอย่า
นี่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 
อันนี้ตองมาได้จุบน้ำ
จ้าอ๋อจากนี้แม่คุณแม่อะไรครับคุณแม่อะไรครับ
คุณแม่เลิศ
คุณแม่เลิศเลิศ
อันนี้มันมาได้จุบน้ำนะพี่น้อง
ไม่ธรรมดา
น้ำก็อย่าพอ
เนาะ
อ่า
อีกหน่อย
อ่า
เอาลอง
นึง
ใส่ร้อยก่อนร้อยก่อนร้อยก่อนอ๋อนี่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 ใส่ยี่นี่สักไผ่หนึ่งอ่าอ่าอ่าอ๋อ
ก่อน ท้องให้พี่น้องวันหน้าก่อน เออ อี เนี่ยอียกอีไปให้มันขี่นะให้มันขี่ดูกัน
นี่ อ๋อ อ่าอ่า
ขี่ดูกันขยับ
อ๋อดูก้านดูก้านดูก้านด้วย
เออ ต้องจังไม่เขาว่านักไอ้จะต้องอี
เอ้
นี่
อันนี้ไปจังไม่วะ
นี่ เอามาจังมาอยู่เจียงเนี้ยอยู่เถินบ้านหนองบัว
อยู่เดินยาท้อง
อ่าไปเอาไปใส่ที่ร้านตำส้มว่างๆไปกินกันเนอะอ่า
นี่ ยาไอ้เจ้า
ร้านตำส้มเจอบ้านหนองบัว
เจ๊อ๋อ
ใช่
โอ้มันบ่ได้จุบแนมมันเจ๊หมอไอ้
เออแบบเป็นยังแม่อ่าเอาให้ให้ให้เปิ้นพอไปได้อ่านี่
เออเออลองพอ ไอ้เอาเท้าเหยียบ
อ๋อเท้าเหยียบไว้กดใส่อ่าโอ้โห
เออหนู
นี่นี่นี่
ยา
อ่ายะเนาะอ่า
เออยา
มันม่วนแต่พอเปิ้นยะมันง่ายเนาะแต่ถ้าคน
มันพอเออมันมันง่ายพายแล้วเวลานี้ทำอันนี้มันยาก
เออ อ๋อมีขั้น
เออ
มันหลายอัน
ตอนของมัน
มันหลายอย่าง
อ๋อมันอ่าโน่นโน่นโน่น
อืมยา
เลือคนสวยคนสวยเชียร์เลิศ ชอบตรงใส่ชุดแดงนี่แหละอ่าเราต้องแลนสไลด์ครับพี่น้องจ๋าเฮาบ่เอาลุงเนอะเบื่อละได้เออแต่เนาะแม่เนาะ
เจ้าเออ
เบื่อคนเฒ่าเว้ยยะอย่างกับยะเนาะ
เออ แม่นะ
แจกสตังค์อย่างเดียวเลยก่าย
เอ อยากะหนู
เออ
ยา
ได้หรือยังคนเฒ่าอ่ะได้สตังค์ยังได้แล้วเนาะอืม
ได้แล้วได้ละ
แล้วคนจนลงยัง
ลงแล้ว
เป็นคนจนแล้วเนาะโอ้ยอย่างล้ำเหลือบ้านเฮาหมู่เฮา
แม่น
แม่เนาะ
เออ
ยากะเออ
เนี่ยกะเออเอ้าตุ๊กกันต่อไปเออ
เออ
ต่อ
ต่อไป
เออ
ตองแม่ก็
ตามฮันนี่
เออบ้านเฮาทำยา
เออนี่
ยา
แม่ไม่ได้ขายตองก็ไม่ได้ตังค์
จะอยู่กันไปอยู่กันไปเนาะ
แม่น
อ่า
ยา
จะได้กับมาละอ่านี่
ถ้าจุบแนมมันจะเรียบงาม
อ๋อ
เออนี่มันจะแตก
นี่
ที่มัน
นี่โอ้โหนี่แบบ
เออ หนู
เนี่ยโอ้โห handmade เลยนะครับพี่น้องจ๋าทำมากับมือครับพี่น้องเราบอกได้เลยเต็มที่เดินจนหลังเคาะหลังกล้องหมดเลยเนี่ย
หลังกล้อง
หลังกองบักกองจ้าเออแตกอ่ะ
เตียวมาหลังกล้องเลยอ่ะเออ เออ ม่วนแต่แต่อยู่บ้านนอกบ้านเฮาเนี่ยนะมีแต่ม่วนครับพี่น้องจ๋าอยู่ในเวียงนี่มีแต่เสี่ยงสตังค์นะครับ
แม่นา เออมีแต่เสียงสตังค์ว่ะ
ไปแย่แม่บินเถิดแบบฝนตกแต่แบบ
เออ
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 แย่
นี่เออ
นี่เย็นจุ่มมาหน่อยอันเนาะโห
แม่นา
เอาเอาให้ครบไทยเลยนี่เนาะ
เออ
แลน
ให้ครบ